เดี๋ยวมาดูเนื้อโลหะกันนิด
อันนี้เขาเรียกปีกแมงพับหรืออะไรนะพระ
ทองท้องปลาไหลก่อน
ทองอ๋อทองปลาไหล
ทองท้องปลาไหล
ไม่ใช่ไอ้อะไรนะ อะไรนะไอ้
ไม่ใช่เมกสิทธิ์
เมกสิทธิ์ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
อ๋อทองปลาไหล
ทองท้องปลาไหลเพราะว่าทองท้องปลาไหลเนี่ยจะมีคุณสมบัติของความแวววาวน้อยกว่าเมกสิทธิ์เมกพัท คือในสมัยก่อนนะเขาเรียกว่าการเล่นแร่แปรธาตุการเล่นแร่แปรธาตุพวกนี้เป็นสัดส่วนของ เทคนิคทาง กลุ่มของศาสตร์การผสมโลหะต่างๆเพื่อให้ได้สีตามที่ตัวเองต้องการ ตรงจุดนี้เราจะดูจากตรงไหนครับดูจากการเหี่ยวย่นของ กระแสของโลหะต่างๆกระแสของโลหะที่มีอายุนั้นน่ะ จะเป็นเกล็ดกระดี่เกล็ดพิมเสนซึ่งเกิดขึ้นในเนื้อพระหรือว่าเนื้อโลหะเก่า แบบหล่อโบราณ พร้อมทั้งมีมวลสารต่างๆนั้นผสมอยู่ในเนื้อพระเราจะเห็นลักษณะของมวลสารที่เป็นก้อนหินแร่ต่างๆผสมอยู่ในเนื้อพระพวกนี้ เป็นสิ่งที่นำเข้ามาใส่ในเนื้อพระเพื่อเป็น พลังพุทธคุณต่างๆตามความเชื่อของ ชาวพุทธที่มีการสร้างพระจะต้องมีวัตถุมงคล เพื่อเป็น ทำให้เกิดพลังงานหรือว่าเกิดความปาฏิหาริย์ต่างๆ ก็อย่างนี้เขาเรียกว่าการผสมผสานแบบหล่อโบราณ นะ ดูด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยให้เราดูตรงไหนครับเพราะว่าเนื้อโลหะเนี่ยการดูเนื้อโลหะนั้นจะยุบย่นหรือแตกลานน้อยกว่าเนื้อที่เป็นเนื้อดินหรือว่าเนื้อหิน หรือว่าเนื้อปูนให้ดูกรรมวิธีการลงรักลงชาติ รักชาติมีการเหี่ยวย่นไหมนะครับในลักษณะพวกนี้เป็นลักษณะของการเหี่ยวย่นของรักและชาติที่เกิดขึ้นในเนื้อพระตามกาลเวลาที่มีอายุ แผ่นพวกนี้เป็นแผ่นทองคำเปลวนะครับทองคำเปลวแล้วมีกระแสของ สลิมทองเกิดขึ้น ทองคำเปลวในยุคเก่านั้นในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยมีความเหี่ยวย่นแล้วก็มีสีที่เฉพาะ มีสีที่เฉพาะอย่างนี้คือลักษณะของความเก่า เรามาดูแผ่นทองตรงนี้กัน
มหาสวนครับ ที่เมืองนครราชสีมามีใครมาปลุกเสกบ้างครับในวันที่
นะครับแผ่นทองพวกนี้แผ่นทองเป็นแผ่นทองคำที่เขารีด แล้วก็ขึ้นรูปต่างๆเอาไว้อาจจะเป็นตัวอักษรต่างๆก็แล้วแต่ที่ ได้มีการเขียนระบุเอาไว้ แล้วก็นำมาแปะบนเนื้อพระ บางคนบอกว่าเขาอาจเอาอะไรใช้ในสัดส่วนนี้เขาน่าจะเป็นพวกรักพวกชาติต่างๆเพราะว่าเขามีการลงรักล่องชาติแล้วปิดทอง น่าจะเป็นสัดส่วนของการเอานำยางรักนำชาติต่างๆมาเป็นตัวประสานตัวติดให้ตัวติดแผ่นทองพวกนี้ แต่ <coughs> แผ่นทองพวกนี้ให้เราดูกระแสของโลหะเราจะเห็นกระแสของโลหะแบบหล่อโบราณนะครับกระแสของโลหะแบบหล่อโบราณนั้นจะเป็นเกล็ดกระดี่ให้เราเห็นซึ่งลักษณะพวกนี้เป็นการ ที่ไม่สามารถคุมอุณหภูมิไฟได้ทำให้เกิดการกระแสของโลหะต่างๆ ทันยุคครับเนี่ยทันยุค คงเป็นเนื้อสีฟ้า อันนี้น่าจะเป็นปีกแมงทับ
แต่ที่มันดูดกันได้เนี่ยเกี่ยวกับอะไรกัน
ว่ามันการเล่นแร่แปรธาตุเนี่ย
ดูด
อ๋อ
พอเราผสมผสานโลหะบางตัวเข้าไปเนี่ยมันมีประจุพลังงานไฟฟ้าอยู่นะครับมันก็เปลี่ยนขั้วมันก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีทำให้เกิดเป็นพลังงานแม่เหล็ก
ครับ
พอเกิดเป็นพลังงานแม่เหล็กแล้วเนี่ยมันก็เป็นกลายเป็นแม่เหล็กไปในตัว กลายเป็นแม่เหล็กไปในตัว บางคนอาจจะมองว่าพระของเล่นหรือเปล่า
ครับ
นะเพราะว่ามันเป็นแม่เหล็ก
ครับมัน ครับเป็นแม่เหล็กดูดกันติด
ซึ่งบางคน บอกว่าให้ในยุคนั้นมีการทำแม่เหล็กหรือเปล่าแม่เหล็กมีการใช้มาตั้งนมนานแล้วครับเพราะว่าอยู่ที่ว่า ผู้ที่คิดค้นหรือว่าผู้ที่ค้นเจอเนี่ยเขาไม่ได้มีการบันทึกแต่การเล่นแร่แปรธาตุเนี่ย สามารถทำให้เกิดประจุไฟฟ้าได้พอเราใส่ประจุไฟฟ้าหรือพลังงานไฟฟ้าเข้าไปในเหล็ก มันจะสามารถทำให้วัตถุนั้นกลายเป็นแม่เหล็ก อันนี้เราให้เราดูตรงไหนดูของกระแสของโลหะนะครับกระแสของโลหะนั้น มีความเหี่ยวย่นตามกาลเวลา แล้วก็ไม่
ครับ
แห้งสนิทอ่ะมันคือไม่เปียกชื้นไม่เปียกชื้นแล้วไม่ชื้นในที่นี้คือไม่ได้มีโลหะชนิดใหม่ๆคือวัตถุเคมีต่างๆในยุคนี้ ปนเปื้อนอยู่เลย แล้วการเป็นหลุมเป็นบ่อพวกนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่แบบการหล่อโบราณก็คือการที่โลหะต่างๆหลอมละลายในประจุในพลังงานความร้อนที่ไม่เท่ากัน นะครับเนี่ยความคือความเก่าของเขา พอเก่าแล้วพระแท้อัตโนมัติ และที่สำคัญเนี่ยพอเราขยายเข้าไปที่เนื้อหาแล้วเนี่ยเราจะเห็นมวลสารต่างๆซึ่งเป็นเม็ดหินแร่ต่างๆที่ฝังอยู่ข้างในพระแสดงว่าพระน่ะ ไม่ได้ทำแค่เป็นโลหะอย่างเดียวมีมวลสารต่างๆเข้าผสมอยู่ด้วย
ครับ อันนี้น่าจะหล่อใช่ไหมอาจารย์
ตอนที่
เท เทเทเทหล่ออ๋อหล่อ
รอครับหล่อช่อ ถ้าเราดูดีๆมันจะมีรอยตะไบช่ออยู่ข้างล่างข้างใน
ครับ อ๋อมีมวลสารเป็นเม็ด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 เต็มไปหมดเลย
ใช่ มวลสารต่างๆประกอบอยู่ในเนื้อพระเนี่ย ดูเทคนิคการหล่อทองฮะ
อาจารย์มีเยอะไหมครับ มีเยอะไหมที่บ้าน มีหลายกี่พันกี่หมื่นองค์ครับ
ก็ หลักสิบอ่ะ
อ๋อหลักสิบขึ้น
แล้วเกณฑ์ของโลหะเห็นไหมครับเกณฑ์ของโลหะนี่มันเกณฑ์ของโลหะเก่าไม่ใช่โลหะใหม่
ครับ ครับ
แม้กระทั่งเราจะทำในเมื่อโลหะเป็นโลหะเก่าแล้วเนี่ย แล้วทองคำเปลวที่เขามาผสมแปะลงไปเนี่ยหรือว่าแปะปิดทองลงไปเนี่ยเป็นทองเก่าโบราณ
ครับ
ทองเก่าโบราณหรือทองคำเปลวโบราณ ซึ่งลักษณะของ สนิมทองเกิดขึ้นเป็นสีส้มให้เราเห็นแล้ว
ครับ
อาการเหี่ยวย่นแตกลานพวกนี้เกิดจากธรรมชาติกาลเวลาไม่ใช่มือคนไปถูนะถูไม่ได้หรอก
ครับ
ถูไม่ใช่
อ๋อนี่คือ มันจะย่นย่นมันจะบอกไม่ถูกอะเยบ
เหี่ยวย่นเหี่ยวย่นตามเหมือนเปลือกไม้ที่เก่าอ่ะเปลือกไม้เก่าๆเปลือกไม้ที่มัน
ครับ มันจะเป็นยุบยุบย่นย่นเหี่ยวเหี่ยวห่อบอกไม่ถูก
ใช่ยุบย่นเหี่ยวย่น
อ๋อนี่คือวิธีการดูทองเก่าทองโบราณ
วิธีการดูทองเก่าทองโบราณแล้วก็จะมีทองก็จะมีกระแสของเขาอยู่กระแสโลหะต่างๆเรียกว่ากระแสของเกล็ดทองต่างๆ
อ๋อครับเทคนิค ครับ องค์นี้เขาเรียกว่าปีกองค์ปีกแมงพับปีกแมง
ปีกแมงทับครับ
ครับ
เหล็กไหลเขาเรียกบางคนบางท่านก็เรียกเหล็กไหลปีกแมงทับ
ครับ
อย่างนี้ครับอย่างนี้สีทอง
เป็นพระเหล็กไหลเป็นพระเหล็กเนื้อเหล็กไหลว่างั้นเถอะ
ใช่
อืม
คือตรงนี้บัญญัติศัพท์อ่ะเราไม่มีใครผิดก็ไม่มีใครถูกนะครับ
ครับ มาแล้วครับมันก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับนี่ครับก็คือพระ
มวลสารหลากหลายนะครับ
นั่งเลย
ที่อยู่ในตู้ของอาจารย์บอยนะครับ
นั่งเล่าเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไม่เป็นไรหรอกเราถามคำตอบคำ
ศรีคเนโคปานนะครับนี่ครับ ทุกท่านก็มาตรวจสอบพระได้นะครับที่เทิดราชันซอย7นะครับ ของพระศรีคเนโคปานนะครับโดยอาจารย์บอยนะครับนี่ พระแท้พิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์นะครับธรรมชาติ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับ